ตามข่าวลือหรือเปล่า
วันนี้วันที่2กรกฎาคม 2563 นะครับวันนี้มี ข้าวกล่องเอ้ยไม่ใช่สิงหาวันที่2สิงหานะครับขอโทษไป วันที่2สิงหา เอา พี่ กาฟิลเร็ว
ไม่รู้หรอกว่าโฟไปไหนใจลูก
วันนี้ มีนมขนม เอาพี่แจกข้าว เอาพี่แจกนี่เอาพี่แจกอะไร เอาพี่แจกข้าวเหรอ แจกนี้ก็ได้นี่
หนูจะเอา
ฮะ
หนูจะเอา
หนูแจกใช่ไหมอ้าวเอาโอเค เอา แจกข้าวก็ได้ไอพี่ให้น้องแจกข้าว เอาไปเลยลูก เอาแจกน้ำให้ก่อน อ้าว
ไม่ได้
ไปครับ
ไม่เอาลีลา
ไปแล้ว ไปครับ วันนี้นะครับมีเฮียโก่ยนะครับข้าวหน้าเป็ดเอานมมาให้นะครับแล้วก็ พี่Moji New นะครับเอาน้ำมาให้3ลังป้าหมวยปานพรนะครับ เอาขนมกับฝอยขันหม้อเอ้ยอะไรอะขันหม้อมาให้พี่สุนทรีย์ ขาวสัง 40 บาทนะครับร้านมิสมาดาม โลตัสนะครับ200พี่อุรชา88 บาทนะครับพี่อัศวิน เสาทอง200นะครับ พิมธารา80แล้วก็ พี่บีนะครับไข่ต้มมา30ฟอง พอแค่นี้นะครับเด็กพอแค่นี้ ไปลูกเดินลงไป โอ้
50ชุดมันไม่พอผู้ใหญ่
ครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวไปตรงนู้นแล้วจะมาต่อ
ไปเลยลูก
วันนี้200แล้วมันไม่ทันบอกเมื่อวานเรา
ลูกไป ช่วงนี้มีนมแจกทุกวันนะครับวันนี้มีคนเอานมมาให้390กล่อง วะ ไม่ใช่นม <laughs> เขานมมาให้ เอา เว้นเว้นหน่อยครับเว้นเว้นหน่อย
จับเต้า
ก็ทยอยใส่ครับทยอยใส่วันละ50กล่องวันละ50กล่อง เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบได้ทุกคนจ้ะ
พี่เห็นไปลงเกลือเหรอ
ครับ
โอ้มีการแซวมีการแซวเขาไปลงเกลือเขาไปซื้อเต้ามานี่แหละ
ไม่ใช่ครับ เอาเงินไป
ไม่ได้ไปซื้อเต้าหรอ
เอาเงินไปจ่ายครับ ในถุงนะครับจะมีนม1กล่องนะครับมีน้ำ1ถ้วยแล้วก็
ของพี่นั่น
ไปเลยครับ
เอาไป
ไปเลยครับ ไปเลยครับ คนละกล่องกันนะครับเดี๋ยวยังไม่พอ ไปเลยครับ
ไม่ที่หลังพี่บอย ไม่ให้จัดบัตรคิวอ่ะ
<laughs> ไม่แจกครับไม่แจกครับบัตรคิวไม่แจก ไปเลยครับไปเลยครับ พอไหมครับ หมดแล้วนะครับหมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับแหมเกือบพอเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็น60กล่องกันแล้วกันครับ วันนี้ไม่พอนะครับ <laughs> อีกนิดหนึ่ง ครับจากตู้แบ่งปันนะครับป้อมตำรวจไปรู้วัน วันนี้ไม่พอนะครับ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เพิ่มเป็น60นะครับ